สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Ugly Duckling Podcast วันนี้แอดมินมีเรื่องราวสุดพิเศษมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับตำนานรักสองภพระหว่างเกสรสาวชาวนาผู้ใฝ่ฝัน กับนาทีพญานาคหนุ่มรูปงาม เรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไร จะผ่านอุปสรรคอะไรบ้าง ติดตามชมไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันได้เลยค่ะ ตำนานรักสองภพ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมแม่น้ำโขง มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่อย่างสงบร่มรื่น หมู่บ้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของธรรมชาติ โดยเฉพาะในยามค่ำคืน ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ และเสียงน้ำไหลเอื่อยๆจากแม่น้ำโขง สร้างบรรยากาศอันไพเราะ อบอุ่น ชวนฝัน ในหมู่บ้านนั้นมีสาวชาวนาผู้ใฝ่ฝันชื่อเกสร เธอมีรูปโฉมงดงาม จิตใจอ่อนโยน และมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เกสรชอบไปวัดทำบุญ ฟังพระธรรมเทศนา และนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ คืนวันเพ็ญเดือนหก หลังจากเกสรทำบุญเสร็จแล้ว เธอก็ออกเดินเล่นริมแม่น้ำโขง ทันใดนั้นเอง สายน้ำก็วนเป็นเกลียว และก็มีแสงสว่างจ้าพุ่งออกมา เมื่อมองไปที่แสงสว่างจ้านั้น ปรากฏว่ามีพญานาคหนุ่มผู้มีเกล็ดสีเขียวมรกต เปล่งประกายงดงาม พญานาคหนุ่มแปลงร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม และแนะนำตัวว่าตัวเขาชื่อนาที เกสรตกตะลึงในความงามของนาที แต่ก็รู้สึกหวาดกลัว นาทีจึงเอ่ยขึ้นว่า อย่ากลัวข้าเลย ข้าไม่ใช่ผู้มาทำร้าย ข้าเป็นพญานาคผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขง ข้าติดตามนางมานานแล้ว เพราะหลงใหลในความงามและจิตใจอันดีงามของนาง เกสรฟังคำพูดของนาทีก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจยิ่งนัก และเริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับเขา นาทีและเกสรคุยกันเป็นเวลานาน ทั้งคู่ต่างรู้สึกถูกชะตา และตกหลุมรักกันในที่สุด นาทีสัญญากับเกสรว่าจะรักและดูแลเธอตลอดไป นาทีจะขึ้นมาหาเธอทุกคืนวันเพ็ญและพาเธอไปเที่ยวชมเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขงที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ เกสรและนาทีมีความสุขมาก ทั้งคู่แอบคบหากันโดยที่ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มสงสัย ว่าทำไมเกสรจึงหายตัวไปทุกคืนวันเพ็ญ ในที่สุดความลับของเกสรก็ถูกเปิดเผยขึ้น ชาวบ้านโกรธแค้นที่เกสรไปคบหากับพญานาค พวกเขาพยายามจับเกสรไปลงโทษ แต่พญานาคหนุ่มก็ปรากฏตัวขึ้นและปกป้องเกสรไว้ นาทีอธิบายให้ชาวบ้านฟังว่า เขามีความรักที่บริสุทธิ์กับเกสรและจะไม่ทำร้ายใคร ชาวบ้านเห็นความจริงใจของนาทีก็เริ่มคลายความโกรธแค้น และยอมรับความรักของทั้งคู่ เกสรและนาทีแต่งงานกันอย่างมีความสุข นาทีสอนให้เกสรรู้ภาษาและวัฒนธรรมของพญานาค ส่วนเกสรก็สอนให้นาทีรู้เรื่องศาสนาและประเพณีของมนุษย์ ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยความรักและความเข้าใจ กลายเป็นตำนานรักสองภพที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แม้จะต่างเผ่าพันธุ์ ต่างวัฒนธรรม ขอเพียงแค่เรามีความรักที่บริสุทธิ์ จริงใจและเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆได้ ความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนา ในนิทานเรื่องนี้ เกสรเป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชน ผู้ใฝ่ฝัน ส่วนนาทีนั้นเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตที่ยังหลงทาง เกสรนำพานาทีเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง จบลงแล้วกับเรื่องราวน่ารักน่ารักของพญานาคหนุ่มรูปงาม และสาวชาวนาแสนสวย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะคะ